สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดไร่ขิงนะครับอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้มาทำบุญที่นี่ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศภายในวัดด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงบริเวณ พระบรมธาตุเจดีย์พระอุบาลีมหามงคลนะครับ ตรงจุดนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบไหว้พระภายในกันนะครับ ภายในนี้ก็อากาศก็จะเย็นสบายนะครับ ไม่ร้อนเลย จะมีทั้งหมดสองชั้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมที่ชั้นที่สองกันนะครับ จะอยู่ด้านนอก ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาบริเวณชั้นที่สองนะครับ ประตูรู้สึกว่าจะปิดอยู่นะครับ เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ประตูปิดนะครับ เดี๋ยวให้มองผ่านกระจกละกัน ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปบริเวณตรงหน้าพระอุโบสถนะครับ เดี๋ยวจะไปกราบไหว้องค์หลวงพ่อวัดไร่ขิง แล้วก็ จะไปถวายสังฆทานกันด้วย ตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรงบริเวณส่วนของหน้าวัดแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วตรงนี้เมื่อสมัยอดีตก็คือบริเวณหลังวัดนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนนี้เขาจะเดินทางสัญจรกันทางน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ที่บริเวณพระอุโบสถนะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตเราจะเห็นนะครับว่าพระประธานจะหันหน้าไปทางด้านหลังวัดนะครับ ซึ่งเป็นตรงบริเวณของแม่น้ำ เมื่ออดีตตรงนี้ก็คือหลังวัดนะครับ เราจะเข้าไปตรงนี้กัน จุดแรกที่เข้ามาก็ จะเป็นจุดถวายสังฆทานนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้เตรียมหมอนมาด้วย จะมาถวายสังฆทานหมอนกันนะครับ มีหมอนมาหนึ่งใบ ปกติเขาจะต้องถวายคู่นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะมีแฟน ก็จะต้องถวายหมอนคู่นะครับ เดี๋ยวขอไปถวายสังฆทานก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ถวายสังฆทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาไหว้องค์หลวงพ่อกันนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นบริเวณจุดด้านนอกนะครับ ก็สามารถมากราบไหว้ได้นะครับ จุดนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปไหว้ ภายในพระอุโบสถกันนะครับ
ทุกกลางคืนข้างบนนี้นะค้าขายร่ำรวยศัตรูหมู่มารตายเรียบนะ เอ่อที่มาขอพรหลวงพ่อ นะ ขอหลวงพ่อมีพระ นะหลวงพ่อทองวัดเขาตะเภา นะพระโตของวัดบางพลีนะ เออองค์นี้ พระบาทเลย นะ เออเป็นลิงได้สนามองค์นี้นะ
เราก็ได้มากราบไหว้ขอพรกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาชมบริเวณรอบๆพระอุโบสถนะครับ จะมีจุดทำบุญต่างๆ ตรงนี้ก็จะมีเป็นน้ำมนต์นะครับ จะมีบรรจุแบบเป็นขวดเลย แล้วก็สามารถ เอากลับไปได้นะครับ ทำบุญแล้วก็ไปเทใส่น้ำดื่มก็ได้หรือเอาไว้อาบก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดทำบุญ
ตั้งหาการบารมีร่วมกับองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงได้นะโยมนะ
กระเบื้องนะครับ ตรงจุดนี้
วัดทางไทยตำบลบางปะเหียนอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมสองร้อยกว่าปียังไม่มี
มีการทำบุญนะครับกระเบื้อง
มีร่วม สร้างหาการบารมีร่วมกับองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิง เมื่อปีสององค์หลวงพ่อ
เดี๋ยวเราจะไปชมบริเวณจุดด้านนอกกันต่อนะครับ ที่นี่จะมีจุดถ่ายรูปสวยๆด้วยนะครับ บริเวณด้านนอก
คุณใหญ่ในรอบสองร้อย
หลวงพ่อวัดไร่ขิงองค์จริงเราอยู่ในโบสถ์นะลูกนะองค์จริงในพระโบสถ์
ตอนนี้ผมก็เดินออกมาตรงบริเวณท้ายวัดนะครับ ท้ายพระอุโบสถ ซึ่งสมัยก่อนตรงนี้คือบริเวณหน้าวัดเลย เพราะฝั่งตรงข้ามนู้นก็จะเป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับ สมัยก่อนเขาจะสัญจรกันโดยทางเรือนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมจุดถ่ายรูปสวยๆตรงบริเวณจุดนี้กันนะครับ คนเยอะแยะทีเดียววันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นสวนหย่อมนะครับ เป็นจุดศูนย์รวมการถ่ายภาพสวยๆเลย คนเยอะทีเดียวครับ ก็มีประดับประดาปูนปั้นต่างๆ มีจัดดอกไม้ด้วย มีเก้าอี้เอาไว้ให้นั่งพักผ่อนกันอย่างสบายเลยครับ จุดนี้ต้นไม้เยอะด้วยรู้สึก ไม่ร้อนเลย ร่มเย็นทีเดียว จุดตรงนี้ก็มีคลองยักษ์ด้วยนะครับ ตรงนี้เขาก็จะให้เราเอามือลูบนะครับ แทนการเอาไม้ตีกัน ของใหญ่ทีเดียว ส่วนจุดตรงนี้ให้เรามีลอดท้องช้างนะครับ สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมีกัน เดี๋ยวเราจะลองไปลอดกันดูนะครับ เอ้ย ลอดเรียบร้อยแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีกันนะครับ ส่วนจุดตรงนี้ก็จะอยู่ตรงบริเวณด้านข้างของสวนหย่อมเมื่อกี้นะครับ สามารถเดินทะลุมาได้นะครับ ก็จะเป็นจุดล่องเรือสะเดาะเคราะห์นะครับ จุดตรงนี้ เราก็นำเรือมา ลอยตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งเขาจะมีจัดเอาไว้ให้นะครับ ส่วนข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นการทำบุญประจำปีเกิดนะครับ ใครเกิดปีไหนก็สามารถมาทำบุญกันได้นะครับ ผมเกิดปีกระต่ายครับ ซึ่งตรงกับปีนี้พอดี เดี๋ยวเราไปชมจุดต่อไปกันนะครับ จุดตรงนี้ก็จะมีพระให้เรามากราบไหว้ตรงจุดนี้กันด้วยนะครับ มีดอกไม้ธูปเทียนให้เราเสร็จเลย จุดนี้ก็คือจุดไหว้องค์สมสมเด็จองค์ปฐมนะครับ บริเวณจุดตรงนี้ จากจุดสวนหย่อมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมตรงบริเวณบ้านดินกันนะครับ ตรงนั้นเขาจะมีเป็นปลาคาร์ฟด้วย เดี๋ยวเราจะไหว้พระตรงบริเวณด้านหน้าตรงนี้กันก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดไหว้พระห้าพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีองค์หลวงพ่ออะไรบ้างนะครับ จุดนี้ องค์แรกก็จะเป็นหลวงพ่อพระพุทธโสธรนะครับ องค์ที่สองก็เป็นหลวงพ่อโตนะครับ องค์ที่สามก็เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ จะอยู่องค์กลางเลย องค์ที่สี่ก็หลวงพ่อทองนะครับ ส่วนองค์สุดท้ายก็หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงบริเวณบ้านดินกันนะครับ เขาใช้ชื่อว่าบ้านอินทนัทนะครับ เลี้ยงปลาคาร์ฟดูดนม เดี๋ยวเราเข้าไปชมกัน เรามาดูปลาคาร์ฟตรงนี้กันก่อน โอ้ปลาเต็มเลย เขามีให้ป้อนขวดนมตรงบริเวณจุดตรงนี้ด้วยนะครับ บริเวณดูสวยงามทีเดียวร่มรื่นนะครับ เป็นจุดถ่ายรูปสวยๆได้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปชมในบ้านดินกันครับ ภายในสวยงามมากนะครับ ทำด้วยดินทั้งหมดเลยครับ นี่แหละเขาก็มาประดับตกแต่ง เขาก็จะทำเป็นห้องต่างๆนะครับ ตรงนี้มีทางเชื่อมให้เราเดินต่อเนื่องกันมาเลย ก็จะมีพระให้เราไหว้ด้วยนะครับ ตามจุดต่างๆ ก็จะเป็นลักษณะของประติมากรรมนูนต่ำนะครับ จุดตรงนี้ก็สวย ตอนนี้ผมก็ออกมาจากตรงบริเวณบ้านดินนะครับ ก็เจอฝูงปลาคาร์ฟเหมือนเดิม มีหลายบ่อนะครับที่นี่ ก็มีคนมาป้อนอาหารด้วย เดี๋ยวเราจะไปตรงบริเวณจุดสุดท้ายกันนะครับ ตรงบริเวณริมแม่น้ำท่าจีนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณริมแม่น้ำท่าจีนนะครับ หรือว่าแม่น้ำนครชัยศรีนะครับ วิวสวยทีเดียวนะครับ จุดนี้ เราก็สามารถลงไปเดินตรงบริเวณโป๊ะได้นะครับ เดี๋ยวจะลองไปเดินดูและทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของวัดไร่ขิงนะครับ ที่วันนี้ผมพาเพื่อนๆได้มาเที่ยวมาทำบุญกัน สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เออ ฝาก ฝากทอดฝากทอด ไม่ต้องไม่ต้องกลัวอะไรไม่ต้องตกใจอะไร